สวัสดีครับ ข้าวเช้ามื้อนี้ พากินปิ้งคอไก่ครับ ปิ้งคอไก่สองไม้สิบบาทครับ ผมซื้อมา มันได้ใด อยู่ร้านขายตำบักหุ่งไก่ย่างวิเชียรครับ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดครับ กินกับปลาแดกบอง ลวกดอกกระเดาซื้อมาอีกแล้ว เมื่อวานนี้ ซื้อมาตลาด ตลาดไอ้คลองถมหมู่บ้านวันอังคารหมู่บ้านอยู่ในอำเภอยางตลาด ผมซื้อมากินกับอันนี้ซื้อมาแต่ มื้อคืนวานนี่ อ่าซื้อมากินกับลาบไก่ครับลาบไก่บ้าน กินแล้วมื้อคืนนี่ ลวกดอกกระเดาลวกลวกดอกกระเดาเลยเหลือ เหลือ ว่าสิมากินกับปลาแดกบองเนี่ยนะ จ้ำกับข้าวเหนียวครับกินกับเป็นปิ้งหัวไก่ครับ ปิ้งหัวไก่ธรรมดาแม่ค้าเพิ่นขาย ไม้ละยี่สิบบาท แต่เพิ่นลดให้ครับเพิ่นว่าสองไม้ สิบบาท ครับถือว่าราคาถูกครับ ผมก็เลยซื้อ แม่ค้าเพิ่นก็สิย้านขายบ่หมดบ่จั่งใดนะมันหลาย ร้านนั้นไก่ย่างวิเชียรนั่นแหมครับอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดหม้องผมเคยซื้อข้าวเหนียวนะครับ อ่าผมไปซื้อร้านนั้น นะเดี๋ยวเรามากินกันครับ ว่าก็สิคิดว่าผมไปอุดหนุนซุมื้อนั่นแหล้วเพิ่นเลย ลดราคาให้ก็ได้บุ มันก็เลยอันนั้นมันเลยลดราคาให้ครับเออผมก็บ่แน่ใจคือกันความคิดของผมนะ สิแม่นจั่งซี้บ่ซั้นเดะ โอ้เดี๋ยวว่า มันสิเป็นรสชาติจั่งใดเด้อ อืม โอ้หอมดีเว้ย หอมตะไคร้ สงสัยมันสิหมักใส่ตะไคร้บ่ มาครับกินของกันนะ ข้าวเช้าครับมื้อนี้ ว่านขี่รถไปเล่นขอนแก่นเมื่อวานนี่ โอ้ ว่าจะไปเบิ่งเขา นั่น มาเผาศพ ไอ้ที่ว่า พิธีวางดอกไม้จันทน์เนาะหลวงพ่อคูณอยู่ขอนแก่น ว่าจะไปเบิ่งเลยบ่ได้ บ่ได้เข้าไปเบิ่งจ้อยครับ <coughs> อยากเห็นอยู่ เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่ง อยากเบิ่งแต่เมรุนั่นน่ะเมรุชั่วคราวนั่นล่ะเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดดี แต่ผมเลยบ่ได้เข้าไปเบิ่ง ขี่รถเข้าไปเล่นในเมืองซื่อๆ มันอยู่เขตอั่น พุทธมณฑลอีสานนะครับ ไปเปิดเพลงเล่นเนี่ยเดี๋ยวริมบึงแก่นนครอยู่ว่าน เขาเจ้า <coughs> พระราชทานเพลิงศพแล้วมันขึ้นว่านเนี่ยครับ หลวงพ่อคูณ ศพหลวงพ่อคูณ หัวไก่ก็แซ่บอยู่ <coughs> ปิ้งหัวไก่ แซ่บจน มันก็ขาย บ่โดนครับบ่ายบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงแล้วก็เขาเจ้าก็เลิกครับ ครับเว้าพื้นร้านขายตำบักหุ่งขายปิ้งไก่นี่ร้านไก่ย่างวิเชียร ร้านที่ผมไปซื้อปิ้งคอเอ้ยปิ้งหัวไก่นี่ เขาเจ้าขายดีคือใดบุ บ่ายสามบ่ายสี่เขาเจ้าเก็บเมี้ยนของแล้ว กลับบ้าน เออเดี๋ยวส่องมาให้หมดเศร้าเว้ย แดดส่องมาส่องมาทางหน้าต่าง ทางทิศตะวันออก แดดส่องมาใส่ตัวผมมันจะแสบแสบแขน ยามมื้อเช้า ซาใจจะไปนั่งกินข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันหก ขี้คร้านปัดกวาดออก ข้าวเหนียวก็ซื้อมานำเด้อนี่ ซื้อมานำเพิ่นสิบบาท <coughs> ซื้ออยู่ร้านนี้แหละ ร้านที่ผมไปซื้อปิ้งหัวไก่นั่นล่ะ หน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดร้านขายตำบักหุ่ง ร้าน ขายไก่ย่างวิเชียร มันก็ติดตามเบิ่งช่องผมอยู่ครับ ช่องคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาเลยอะผม มันก็เบิ่งอยู่ ปลาแดกบองแซ่บเว้ยมาข่าบนเฮ็ดขายเว้ย มาข่าบนเฮ็ดขายแซ่บแซ่บปลาแดกบองเนาะ <coughs> มาขายตลาดไอ้ <coughs> ตลาดสดเสมอเสมอเลยเนี่ย ตลาดสดเทศบาล ตอนนี้กี่มันได้เราขายนะ เอาไปมาเป็น ผู้ลูกขาย ของบ่ค่อยคึกคักบ่ค่อยหลายเท่าตลาดไอ้นี่ บ่คือยังตลาดบ้านโคกศรี ตลาดบ้านโคกศรีทั้งเข้ากาฬสินธุ์ จังหลายของ ของขายจังหลายกว่า ว่าตลาดมันคึกคักไหมครับ มันย้อนอยู่ใกล้ถนน คนที่รถผ่านไปผ่านมามัน เวลาก็ไปซื้อของ แต่ว่าตลาดเทศบาลอำเภอยางตลาดมันมันมันบ่อยู่ติดถนนปานใดนะครับ มันมี ร้านขายรองเท้าขาย อันนั้นอันนี้บัง มันก็เลยเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมา ถ้ามันอยู่ติดถนนโดยที่บ่มีร้านบ่มีตึกอาคารพาณิชย์บัง หน้าตลาดมันก็คนก็สิเหลียวเห็นอยู่ เขาเจ้าอาจสิไปซื้อของหลาย ในตลาดสด เทศบาล แต่ว่าคนขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็บ่ค่อยเห็นเนาะ มันมีตึกอาคารพาณิชย์ตึกพวกร้านขายรองเท้า ร้านขายนมขายยาอย่างเนี้ยอยู่หน้าตลาดเทศบาล มันบังมันบังหน้าตลาดโพดมัน คนขี่รถผ่านไปผ่านมามันก็เลยบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยเห็นตลาดครับ ตลาดบ้านกกสีมันบ่นั่นเด้มันบ่บังเด้ ตลาดบ้านกกสีนี่คนขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าเห็นเลย ซึ่งเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเห็นเลย เพราะว่าตลาดมันอยู่ติดถนนเลยมันสิบ่มีอาคารพาณิชย์บ่มี ร้านขายของบังนะครับ มันสิบ่บังตลาด อ้อ ยอดกระเดาขมดีตัวนี้ ยอดผักกระเดา เฮ็ดคลิปช่อง YouTube มันหมดอำเภอยางตลาดมีแต่ผมเลยเฮ็ดคักกว่าหมู่ คนอื่นก็ ก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดดอกมันก็มีอยู่ดอกว่า แต่ว่ามันนั่น บ่ค่อยมีคนออกไปเบิ่งนำเขาเจ้าหลาย ครับ มันก็เฮ็ดต๊อบๆแป๊ะๆไปซื่อ กินหมดบ่น้อหัวไก่ แซ่บไปอย่างเดียวคือปลาแดกบองว่ะปลาแดกบองแซ่บ ปิ้งไก่ก็แซ่บน้อยๆบ่ค่อยมีเนื้อมีหยัง ปิ้งหัวซื่อๆครับเลยบ่ค่อยมีเนื้อ นะฮะ กินไปก็พอปานนั้นล่ะ กินไปก็บ่ค่อยแซ่บหลายเพราะว่าปลาแดกบองปลาแดกบองมันแบบ จ้ำกินมันสะใจดีมันเผ็ดมัน กินกับผักมันละแซ่บมันละเข้ากันให้ นะฮะ <laughs> แต่ว่าปิ้ง ข้อไก่โอ้ปิ้งหัวไก่นี่บ่ค่อยแซ่บญ้อนบ่ค่อยมีเนื้อ ครับตอนแรกว่าสิซื้อเป็นตัวมานั่นแหละแต่ว่าเพิ่นนั่นขายร้อยยี่สิบบาท ครับเพิ่นว่าเพราะมันเป็นไก่ย่างวิเชียร นะฮะ ผมเลย บ่ซื้อดอกย้านเปลืองเงินร้อยยี่สิบบาท ผมก็ว่ามันแพงโพดเก็บเงินไว้ซื้อขนมกินจั่งได้หลายห่อ ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินจั่งได้ สี่ห้าถ้วยหกถ้วยแล้ว ถ้าจะมาซื้อข้าวกินจานเดียวเออสี่สิบบาทก็สิอิ่มแล้ว ประหยัดเงินกว่า นะฮะ ใครก็สิไปซื้อ ปิ้งไก่ร้อยยี่สิบบาทไม้เดียว กะว่ายาวบ่คลิปนะ ผมเฮ็ดยาวไปหน่อยว่ามีคนขอมาเด้ว่าเฮ็ดได้จักยี่สิบนาทีแหน่ว่าซั่น อยากฟังนายอั๋นนั่งเว้า เป็นตาอยากเบิ่งว่าซั่นตลกคลายเครียดดีน่าหัวเราะดีเพ้อ ผมก็เลยจัดให้ครับ เอาจักยาวจักยี่สิบนาทีเนาะ เป็นยี่สิบนาทีแล้วก็ผมก็สิ สิลาไป ครับ <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวผมลวกมาม่าเลยครับ ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ข้าวเช้าเด้ผมกินมาม่าก่อนกินอันนี้ซ้ำ <coughs> ก่อนสิกินข้าวซ้ำ <coughs> มันสวยมากขึ้นมาถึงเฮียนบ่ได้เลยนี่ครับ มันร้อน เอ้า ขนาดช่วงหน้าหนาวนี่ มันก็ยังเอา อยู่ถึงเฮียนนี่ กับเวลายามมื้อสวยกินข้าวเที่ยงนี่มีแต่สินั่งถ่ายมีแต่นั่งถ่ายข้างล่างเลย บ่มานั่งถ่ายเทิงเรือนจั่งซี้ดอก มันร้อนน่ะช่วงเที่ยงเที่ยง ช่วงเที่ยงวะแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยก็พอนั่งถ่ายได้อยู่ทั้งเฮียนนี่ ว่ามันบ่บ่ฮ้อนปานใด มันก็บ่ฮ้อน แต่ว่าคันช่วงเที่ยงนี่มีแต่ กินข้าวมีแต่นั่งถ่ายข้างล่างเลย บ่กล้ามานั่งเทิงเรือนว่ามันร้อน ช่วงเที่ยง มาอยู่เรือนอ่าวผมก็ อ่าวผมก็เงียบปึ๊กปี้อยู่มันก็บ่โทรมาเล่นนำผมจักเทื่อ ครับ มาอยู่เรือนหลังนี่เรือนอ่าวผมหลังนี่ ส่งเงินมาให้ใช้เลาก็บ่ส่ง จักไปจั่งใดมาจั่งใดครับเงียบอีหลี บ่ส่งข่าวส่งคราวบ่โทรมาหาผมเลย คันบ่มาอยู่ก็สิเป็นบ้านร้างอีหลีนั่นล่ะ ดีบ่ดีก็สิรกคักกว่านี้อยู่แต่ว่าคันมีคนเข้ามาอยู่ก็สิบ่รกดอกเขาเจ้าก็สิทำความสะอาดอยู่ล่ะวะ ครับ คือจั่งผมมาอยู่ผมก็เฮ็ดอยู่ทำความสะอาดอยู่ดอก แต่ผมสิปัดกวาดแต่เทิงเรือนหม้องที่ผมนอนนี่ล่ะ นะฮะส่วนข้างล่างรกไปผมก็ บ่ได้นอนอยู่ข้างล่างผมก็บ่ค่อยได้ปัดกวาดดอก ครับขอลาไปแล้วครับคลิปนี้ขอให้ มีความสุขสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ